สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2563 กันนะครับ วันนี้ SET Index ปิดตลาดไปที่ 1,345.11 จุดนะครับ ก็ยังบวกเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ขึ้นมาอีก 9.02 จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา 0.68% มูลค่าการซื้อขายวันนี้หนาแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เกือบๆ 79,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ค่อนข้างจะผันผวนแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเปิดตลาดมานะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะฮะก็ ปรับลดลงเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่แดนลบนะครับ เมื่อ ปิดตลาดภาคเช้านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับ ดัชนีก็มาฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็มาบวกได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือตอนช่วง การซื้อขายภาคบ่ายนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงของ ท้ายๆเนี่ยนะฮะดัชนีก็ปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นมาจากเรื่องของตลาดหุ้นในยุโรปด้วยนะครับ ที่เปิดตลาดมาเนี่ยตรงกับภาคบ่ายของเราก็ปรับขึ้นไปได้แรงเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าก็มี เรื่องที่ทางด้านของคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับ คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC เนี่ยนะฮะก็เตรียมที่จะเปิดเผยแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปฉบับใหม่นะครับ ก็น่าจะมีเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปอีกนะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ ช่วยหักล้างนะครับ เรื่องของความกังวลนะครับ เรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะฮะที่ทางด้านของสหรัฐเองเนี่ยก็เตรียมที่จะ มีการคว่ำบาตรนะครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็ธุรกิจจีนนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางด้านของ สภาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าสสอ.วันนี้ก็รายงานดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ เป็นของเดือนเมษายนนะฮะก็ปรากฏว่าหดตัวนะครับ ต่ำสุดในรอบกว่า 101 เดือนด้วยกันนะครับผม ส่วนทางของสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเราในวันนี้นะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 9 รายด้วยกันนะครับ ก็สะสมอยู่ที่ 3,054 รายนะครับ แต่ว่า ผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 9 รายนี้นะฮะเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในวันนี้แต่อย่างใดนะครับ สะสมก็ยังอยู่ที่ 57 รายเท่าเดิมนะครับส่วนการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะครับที่มีขึ้นในตอนช่วงบ่ายนะตอนนี้ก็ยังประชุมกันอยู่นะครับผมแล้วก็ จะมีการพิจารณานะครับปลดล็อกดาวน์ในเฟสที่3นะครับแล้วก็เตรียมที่จะเสนอ ให้ที่ประชุมศบคนะครับชุดใหญ่ในวันศุกร์นี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องของประเด็นนะครับที่จะผ่อนปรนให้ทางด้านของประชาชนนั้นสามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดได้นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับหลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น CPF นะครับมีทางด้านของกลุ่มขนส่งด้วยนะครับไหลเข้าในหุ้น AOT กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับวันนี้ไหลเข้าใน KBank แล้วก็ SCB ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้นปตท.แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้น PTTGC นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับผมก็ยังคงเป็นทางด้านของ STA นะครับยังคงขึ้นได้แรงไม่เลิกเลยนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้อีกถึง 12.18% ด้วยกันนะครับก็ หลังจากที่ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในวิกฤตโควิดเนี่ยนะฮะก็ มีแรงส่งนะครับให้กับทางด้านของดีมานด์นะครับหรือว่าอุปสงค์ความต้องการใช้ถุงมือยางเนี่ยนะฮะก็ พุ่งขึ้นนะครับสูงถึงกว่า 16% ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ ยังมีอีกแรงหนุนหนึ่งนะครับก็มาจากทางด้านของบริษัทลูกนะฮะของ STA นะฮะก็คือทางด้านของ ศรีตรังโกลฟนะครับหรือว่า STGT นะครับที่ก็เตรียมจะเสนอขายหุ้น IPO นะครับแล้วก็จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วงของ ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกแรงหนึ่งนะครับที่หนุนราคาหุ้น STA ยังบวกขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นสายการบินนะครับก็ทั้ง AAV นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 11.7% นะครับแล้วก็ BA นะครับบวกขึ้นมาได้ 6.09% นะครับรวมถึงทางด้านของหุ้นสนามบินอย่าง AOT นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้อีก 3.8% ด้วยกันนะครับก็มีประเด็นข่าวนะครับว่าทางด้านของรัฐบาลเองนั้นเตรียมนะครับที่จะเปิดการบินระหว่างประเทศนะครับ ไทยนะก็คือจะเปิดสายการบินระหว่างประเทศนั่นเองระหว่างไทยกับทางด้านของประเทศที่มีมาตรฐานนะครับด้านสุขอนามัยสูงนะครับ ที่สามารถควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ หุ้นสายการบินวันนี้นะครับก็ปรับขึ้นมาได้แรงนะครับ ขณะที่ทางด้านของ CPF นะครับวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 7.76% ด้วยกันนะครับก็ ทางด้านของเราเองนะครับก็คาดการณ์นะครับว่าผลประกอบการในปีนี้เนี่ยจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับก็คือจะเติบโตเนี่ย กว่า 33% ด้วยกันนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ก็จะโตได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แรงหนุนก็มาจากเรื่องของธุรกิจหมูนะครับในเวียดนามนะครับที่ราคาเองก็ยังปรับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมส่วนธุรกิจในประเทศนั้นก็จะค่อยๆทยอยปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับ ทางด้านของ Tasco นะครับ Tasco วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 9.18% นะครับก็ Consensus เองก็ประเมินว่า แนวโน้มผลการดำเนินงานนั้นนะครับน่าจะผ่านจุดต่ำสุดนะครับในไตรมาส 1 ไปแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะฟื้นตัวนะครับในไตรมาส 2 นี้เป็นต้นไปนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ CBG นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 4.5% ด้วยกันนะครับหลังจากที่ผู้บริหารนั้นนะฮะมีการขายหุ้น Big Lot ออกมานะครับ 22.5 ล้านหุ้นด้วยกันนะครับที่ราคา 95 บาทต่อหุ้นนะฮะซึ่ง ก็ต้องถือว่าเป็นราคาที่ ต่ำกว่าการซื้อขายบนกระดานหลักนั่นเองนะครับราคาหุ้นวันนี้ของ CBG ก็เลยลงมานะครับอยู่ที่ 95.50 บาทนะครับ ส่วนทางด้านของธานีนะครับผม วันนี้ราคาหุ้นลงไปนะครับ 5.88% ด้วยกันนะครับหลังจากที่ทางด้านของคณะกรรมการเองก็ มี มตินะครับที่จะเพิ่มทุนนะครับโดยการขายหุ้น RO นะครับหรือว่าขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับเป็น Right Offering นั่นเองนะครับอัตราส่วนนี้ก็คือ2หุ้นเดิมต่อ1หุ้นใหม่นะครับแล้วก็จะขายที่ ราคา1บาทต่อหุ้นนะครับก็ กดดันทางด้านของราคาหุ้นธานีวันนี้ให้มีการปรับตัวลดลงมานะครับ ส่วน KCE นะครับก็วันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.5% ด้วยกันนะครับก็เมื่อวานนี้ขึ้นชนซีลิ่งไปนะครับผม ก็มาจากเรื่องของความคาดหวังนะครับว่าประเทศในยุโรปนั้นที่จะค่อยๆทยอยเปิดเมืองกันขึ้นมาตรงนี้นะครับก็น่าจะหนุนให้ทางด้านของ ตลาดรถยนต์นั้นมีการฟื้นตัวได้ในครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดนะครับเฉลี่ยก็บวกขึ้นมา 1.5% ด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของ Dow Jones Futures นั้นนะครับก็บวกขึ้นมา 1.4% นะครับส่วน Gold Spot นะครับราคาลงนะฮะวันนี้ก็ติดลบไป 0.3% ด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,705 เหรียญกับอีก30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ลงเช่นกันนะครับติดลบไป 1.1% นะตอนนี้อยู่ที่35 เหรียญกับอีก80 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้ทรงๆตัวนะครับแถว 31 บาท 85 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ